ลงเนี้ยคือเราได้ยินแบบ spoil มาว่าถ้าแบบ ถ้าหนึ่งสองเจ็ดไม่ร้องอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าใครจะร้อง
เอาเลยเหรอ
안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้ว ซึ่งถ้าเกิดพวกเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าพวกเรามาทำอะไร วันนี้พวกเราจะมา reaction
ค่ะและสำหรับเพลงแล้วก็วงที่เราจะมา reaction กันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลง Save นะคะของ NCT หนึ่งสองเจ็ด นั่นเองค่ะ
ซึ่ง NCT นะคะ ปล่อยเพลงออกมาล่าสุดเนี่ยก็ชื่อเพลงอะไรนะ
Gimme Gimme
เออฮะก็คือเพลง Gimme Gimme เนาะปล่อยมาตั้งแต่แบบเดือนกุมภาซึ่งก็ถือว่าเป็นระยะเวลายาวนานมากแบบคิดถึงมาก comeback สักทีเนาะอยากให้ comeback แล้วอืม
อืม
เพลงนี้คือเราได้ยินแบบ spoil มาว่าถ้าแบบ ถ้าหนึ่งสองเจ็ดไม่ร้องอะเราก็ไม่รู้ว่าใครจะร้องอ่ะพอพอนึกภาพออกในหัวแล้ว ว่าเพลงมันจะเป็นยังไงแต่ว่าเราก็อยากดูไงผู้ชายเราปล่อยเพลงทั้งทีเนาะเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยค่ะไป
ใช่
เต้นกูทุกวัน
อืม ว้าว
ว้าว
ให้ feel เหมือน
เฮ้ยชอบ
เหมือน
เซเว่นเจ็ดนะ
เออใช่เหมือนเหมือน Seven Sense อะ
โอ้ใช่ไหม
อุ้ย เอาเลยเหรอ
อืม โอ้โห
โอ้ย ที่สุด
เพิ่งจะเจอน้องมาเอง
จงใจยอน ชอบว่ะ
ขอได้ไหมคนเนี้ย
โอ้ย
ขอได้ไหมคนเนี้ย
โอยอง เบา อืม
อืมเราเต้นจริง
หนึ่งสองเจ็ดจริงๆอ่ะ
ใช่ เหมาะกับมากแบบแดนแดน
ใช่ อุ้ยพี่มาร์คสุดยอดอีกแล้ว
พี่มาร์คหล่อมากอ่ะ แค่อ่ะวิผู้ชายในชุดขาวอ่ะ
ๆจริง
อย่างกับเทพบุตร
โห
อืมเฮชาน
คนละ feel กับน้องดีมเลยเนาะ
อืม
อืม
โตขึ้น
feel หนึ่งสองเจ็ดก็ดูโต
โอ้ย
โอ
โห
้ ย
พูดได้ไหมอ่ะผัวลูกหมา
หล่อมาก
อื
พี่จอน
พี่จอนลุคนี้คือแบบ
เบานะ
จองแจยอน
เบาๆนะ
ไม่ต้องตัดผมจองแจยอนไม่ต้องดัดผมโอ้
โอ้
ย
ย
เฮ้ยมุนแทยูก็ไม่ต้องตัดนะทรงนี้แหละ
อืม อือหือ
โอ้โห
หนึ่งสองเจ็ดที่แท้ ยี่ห้อหนึ่งสองเจ็ดเลยเพลง
ขนมญี่ปุ่น
โอ้โหแจยอน แจยอนไม่ต้องตัดผมลูกมาม่ามาม่าชอบทรงนี้แหละลูก
โหพี่จอน
มาคลี
อืม
แต่ยานเขาสวยเนาะ
อืม
อือ
อ
โอ้
หือื
ม
โห
เทพบุตรในชุดขาว
โอ้โห
โดนคิมสุดยอด
โอ้ยพี่แทยง โอ้โห เต็มเต็มนะ
โอ้
โอ้
เซฟ
save กูด้วย
save save กูด้วยใช่
ตอนเนี้ยเออใช่
อืม
ก็แบบเป็น ก็แบบเป็นแนวเพลงที่แบบว่าเออฟังแล้วก็คือหนึ่ง
หนึ่งสองเจ็ด
ใช่นึกถึงหนึ่งสองเจ็ด
สองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ดก็คือจังหวะแบบนี้แหละเออจะมันมากเวลาเปิดแบบในงานที่แบบ
ใช่ เออ
เนี้ยเออใช่ แต่ว่า เอ็ม วี สวยนะยานสวยแบบ
ใช่ยานสวยแสงสวยสีสวย
อืมอืม
อืม คือมันบอกความเป็นหนึ่งสองเจ็ดมากๆอะ
ใช่
นีโอคุกกี้
ไม่รู้จะพูดอะไรใช่ที่แรกอะถ้าฟังถ้าเราฟังอย่างนี้นะเราก็รู้สึกว่ามันจังหวะมันดีมันติดหูนะแต่ว่าแบบว่า
อืม
มันก็อาจจะแบบไม่ได้ถูกใจทุกคนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครชอบจังหวะอย่างเงี้ยเออก็มาฟังมาดูกันได้อืม
อืม เป็นน้ำย่อยระหว่างรอหนึ่งสองเจ็ด
ใช่
comeback นะคะ
ซึ่งน่าจะใกล้แล้วแหละใกล้แล้วเพราะว่า
อ่ะ จริง
เห็นแบบ
ตึกชมพูอ่ะก็คำแบบ
มี อืม พึบพับพึบพับ
จุ๊บจุ๊บ ช่องเราก็จะบ่อยนะ
ช่วงนี้ก็คือ จะเห็นหน้าเราบ่อยนิดนึงนะคะ
ใช่เพราะตึกชมพูคำบ่อยเงี้ย
อืม
อืม
คิดว่าจะคำตอนไหน
คือหนึ่งสองเจ็ดจะมีวาไรตี้ใช่ไหมมิถุนาหลังจากเพราะปกติอะจะเอาวาไรตี้ก่อนแล้วก็
อ่า อ่า
เหมือนน้องดีมอะเหมือนน้องดีมชิลลิ่ง
ค่อยคำ น่าจะ quarter ที่ สามไปสี่ไหมแบบ
อืม
ตุลาเหรอ
โอเค
จริงเหรอ
ไม่รู้
หรือว่าไกลไป
น่าจะไกลไป
กันยาอะ
เอองั้นก็เรามารอกันเลยค่ะแต่ว่าว่าจองใจยังไม่ต้องตัดผมนะ
เป็นคำขอ
เป็นคำขอที่ต้องทำด้วยล้อเล่นโอเคสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
อันยอง
ย